ถนนแห่งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านค่ะ ระยะทางของถนนเส้นนี้มีความยาวกว่า 20 กิโลเมตรค่ะ โดยจุดเริ่มต้นอยู่ที่ถนนลาดพร้าวมาบรรจบกับถนนสุขุมวิทเท่ากับว่าซีกหนึ่งอยู่ด้านกรุงเทพมหานคร ส่วนอีกซีกหนึ่งอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะ สำหรับบรรดาเหล่านักชิมคะถนนศรีนครินทร์นี้นะคะ ก็จะละลานตาไปด้วยร้านอร่อยเต็มสองข้างทางค่ะ วันนี้บุษบาจึงต้องพามาชิมกันที่ถนนแห่งนี้ละค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเมนูเด็ดประจำวันนี้เนี่ยเอาใจสาวกคนรักเนื้อหรือว่า beef lover โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ เพราะว่าร้านที่ลูกน้ำจะแนะนำวันนี้เนี่ยเขาเป็น Big Five ฟองดูเนื้อโคขุนโพนยางคำโดยเฉพาะชื่อร้านว่า Eat Mania ค่ะ แฟนบุษบาพาชิมอยากรู้แล้วสิคะว่าเนื้อโคขุนพลยางคำที่ว่าเด็ด 5 ส่วนมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะพี่ติก้า
เราเลือกส่วนเด็ดๆ5ส่วนก็คือสันหน้าส่วนที่มันนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
เซอร์ลอย แล้วก็เนื้อลูกมะพร้าวตะภาพแต่ไม่ใช่เนื้อตะภาพนะใช่แล้วก็น่องลายที่มันดูกรุบกรอบ
ค่ะ ค่ะไม่ใช่ตะภาพจริงค่ะ ค่ะ แล้วส่วนไหนที่มีติดมันมากที่สุด
สันหน้า
สันหน้าเลยนะคะใครที่ชอบเนื้อติดมัน
ถูกต้อง ใช่
สินเชื่อที่
ค่ะแล้วก็ 5 อย่างนี้ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า
กำหนดให้ในวันนี้ให้
Big Five ฟองดู
วงเงินที่
ใช่
ความหมายที่จริงของมันก็คือ
พิเศษคือให้ได้สูงสุดถึง 110% ของราคา
คือ Big Five Fondue เนี่ยมันเป็นชื่อเมนูที่เราตั้งเพื่อเป็น
ค่ะ
ประเมินครับ
Signature Dish
2คือ
ค่ะ
โดยเราเอาเนื้อทั้ง 5 ส่วนเนี่ย
ว่าคิดอัตราดอกเบี้ยที่ พิเศษคือ
เอามาทานเป็นแบบฟองดู
0% ครับนาน 6 เดือนครับ
คือคนที่ทานเนื้อจะทราบเลยว่าเขาจะชอบ
ที่มีวินัยทางการ
ค่ะ
การกินที่แบบสุกดิบต่างกัน
เงิน ที่มีการผลการ
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ที่
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็จัดให้เลยคือลวกได้ตามใจ
ดีติดต่อกัน 20 เดือนเกิน 25
ค่ะ
ชอบ
เดือนต่อปี
แต่ว่าเห็นว่าร้านนี้เนี่ยมีนิยามเด็ดตรงที่ว่า
สูงสุดให้อีก 1 เดือนครับ และฝากคุ้มครองสุขภาพจะมีเงินฝากประจำทุก2 เดือนมอบสิทธิหรือว่า
เนื้อของเขาเมื่อทานปุ๊บมันจะละลายในปาก อย่างนั้นเลยเป็นยังไงคะเป็น
แน่นอน <laughs> ถูกต้องค่ะ
สุขภาพ
ยังไง
คือลอง imagine ดูนะ
ทุกคน แขกรับเชิญ
ค่ะ
ของชาวพุทธมณฑล
ว่าเวลาที่ลิ้นเราอะไปโดน
ที่ ครับเช่นว่าสมมติเป็นค่า
สัมผัสดีกว่า เรียกว่าสัมผัสดีกว่า
สัมผัสเนื้อ
รักษา
ไปสัมผัสเนื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พยาบาล
จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย
ถ้าเป็นผู้ป่วยในถ้า
มันนุ่มมาก
เป็น
แล้วมันพอทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่า
ต่างๆครับก็เป็น
ค่ะ
มันละลายในปากจริงๆอย่างที่เขาพูดกันจริง
ก็ได้ 1,000บาท
คือเหมือนมันหายไปตอนไหน
ต่อครั้ง
ๆใช่ใช่
ไม่รู้เรื่องเลยอะไร
ได้
เพราะว่าเป็นเนื้อโคขุน
แบบนี้
ปีละ30 ครั้งถือว่า
เมนูนี้นะคะสำหรับคนรักสุขภาพโดยเฉพาะเลยค่ะนี่คือซุปเนื้อข้นสูตรของร้าน
เป็นพิเศษมากๆที่ว่า คุ้มครองสุขภาพด้วยแล้วก็ให้ดอกเบี้ยสูงด้วย
Eat Mania เขาค่ะเขาบอกว่าวิธีการทำนะคะพยายามเน้นความเป็นต้นฉบับไว้ก็คือไม่ต้องไปปรุงแต่งเยอะค่ะที่สำคัญนะคะต้องทานคู่กับน้ำจิ้ม2แบบรสชาติสุดเด็ดแค่นี้ก็กลมกล่อมแล้วแถมยังได้สุขภาพอีกด้วยค่ะ
ชอบฟองดูครับ
ชอบค่ะ ชอบทานเนื้อ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวโคขุนอย่างเงี้ยค่ะก๋วยเตี๋ยวโคขุน ก็อันนี้มันจะนุ่มกว่าแล้วก็อร่อยกว่ารสชาติดีกว่า ก็เป็นเนี่ยค่ะฟองดู
แต่ว่าที่ Eat Mania นี้นะคะ ไม่ได้มีแต่เมนูเนื้อนะคะ เพราะว่าเมนูหมูก็มีใช่ไหมคะพี่ริก้า
ถูกต้องค่ะเรามี
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
เมนูยอดฮิตของเราก็คือจะเป็น
ค่ะ
Big Three ฟองดูแล้วก็ฟองดูกระดูกอ่อน
ค่ะ ทีนี้อยากจะรู้ว่าที่ร้านเนื้อมีวิธีในการคัดสรรทั้งส่วนของเนื้อแล้วก็หมูยังไงคะ
ถ้าเนื้อเนี่ย
ค่ะ
ทุกเมนูที่เป็นเนื้อเราใช้เนื้อโคขุนโพนยางคำแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อหมูเราก็จะใช้เนื้อหมูสันใน
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นแล้วก็กระดูกหมูอ่อนเนี่ยคือของเราเนี่ยก็จะใช้กระดูกหมูอ่อนใบพาย
ค่ะ นี่แหละค่ะขึ้นชื่อว่าของกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรือว่าอาหารต่างประเทศอาหารฝรั่งอะไรก็ตามนะคะ ถ้าผู้ปรุงใส่ใจนะคะ แล้วก็สรรหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพ แค่นี้เนี่ยก็อร่อยเลิศได้แล้วนะคะ วันนี้บุษบาบานเช้านะคะ ต้องขอขอบคุณร้าน Eat Mania แล้วก็พี่ริก้าด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดี
อร่อยอย่างนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ ป้ายประกาศพร้อม gift set จากเกลือปรุงทิพย์ค่ะ โอ้โห วันนี้เราอิ่มอร่อยแล้วก็ยังได้ความรู้จากเนื้อโคขุนโพนยางคำซะจนพระอาทิตย์เนี่ยตกดินเลยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเองก็มีร้านอาหารอร่อยๆ อยากจะแนะนำเราเข้ามาเหมือนกัน ก็เพียงส่งชื่อร้านพอค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ฝากทิ้งท้ายไว้เหมือนเดิมนะคะ เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน เพิ่มรสเพิ่มประโยชน์ ปรุงน้ำซุปได้ใสรสชาติกลมกล่อมค่ะ แต่ตอนนี้ได้เวลาไปสนุกสนานกันต่อที่ห้องส่งบุษบาบานเช้าค่ะ